มาครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวโน้ตทำกินเองครับหมกปลาดุกแซ่บๆเนาะครับมื้อนี้ เฮ็ดเองครับ หมกหน่อไม้ครับบ่แม่นหมกปลาดุกแซ่บๆครับ ถึงใส่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ หิวแล้วหิวแล้ว ลูกโดดใส่เข้าไป หัดเฮ็ดครับ ฝากติดตามให้ด้วยครับ ข้าวตุ้ยใส่ครับ มันน้ำมกหน่อไม้แหละครับของมักครับ ปลาดุกเป็นตอนเลยครับ ตอนปลาดุกใหญ่ๆนัวอีหลีครับแซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งครับเผื่อ มีคนมักคนติดตามเนาะ ลูกโดดใส่ แซ่บครับ เสียงลงสีครับอยากดังจักหน่อยครับ ลงสีผู้ใหญ่บ้านเพิ่ม เดี๋ยวนี้เราคนๆเนาะใส่ข้าวเบื่อเข้าไป เขียวๆ เละ มันครึมๆคือฝนสิตกครับ ติดตามชมนะครับ แซ่บเลย หมกเองกินเองครับแซ่บเองครับ ข้าวแซ่บเลยมื้อนี้ พักผ่อนเต็มที่แล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทางช่อง บ่าวโน้ตทำกินเองครับ หมกหน่อไม้ใส่ปลาดุก ชุดเท่านั้น ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ คอมเมนต์มาได้ครับ ว่าคลิปหน้าอยากให้เฮ็ดหยังกิน ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าครับ มาครับ บ่ว่าอะไรครับ กินข้าวครับ บรรยากาศข้างหลังครับ บรรยากาศดีเลยครับ หลังบ้านครับ ครึ้มมาแล้ว ฝนสิตก ก็เลยกินข้าวแต่เว็นเนี่ยครับ ไฟดับ ไฟสิดับ ผัดลูกโดดใส่ สุดเท่านั้น ตำน้ำจักหน่อย เขียวๆ แบบนี้แหละครับ หมกหน่อไม้ มักแบบนี้ครับ บ่มีผักกับคือกันนะครับ เพราะผักก็อยู่ในนี้หมดแล้วครับ ข้าวเย็นเอ็นตึงครับ ยังบ่นึ่งข้าว ใส่ปลาดุกมันๆ นะครับ นัวอยู่ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คงต้องลากันเท่านี้เนาะครับ สวัสดีครับ